เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะฮะผมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่ภายในร้านนะฮะเป็นรุ่น GPX TUSCANY หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับลูกค้านะ คันนี้สวยๆเลยนะชุดสีนะเป็นสีเขียวมิ้นท์สวยๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะเจ้าคันนี้นะลูกค้าเลขไมล์นะฮะอยู่ที่ หมื่นสองพัน โลนะฮะอ่าหน้าไมล์อาจจะจางเพียงเล็กน้อยนะหน้าไมล์อาจจะจางเพียงเล็กน้อยนะฮะแต่โดยรวมคือรถสวยๆเลยครับลูกค้านะอ่าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อนเลย สตาร์ทง่ายๆเลยครับผมทีเดียวติดเลยนะฮะท่อได้มาเป็นท่อเดิมเลยนะครับผมชุดสีเดิมๆท่อเดิมๆนะฮะคันนี้ได้มาเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ด้วยนะฮะดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆครับลูกค้ารถสวยๆเลยอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆเลยครับลูกค้าเครื่องข้างเดิมนะข้างไม่ดังควันไม่ไหลแน่นอนนะฮะรถพร้อมขับขี่ใช้งานเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะฮะ อ่าประมาณนี้เลยนะฮะคันนี้นะได้มาเป็นระบบกุญแจ keyless มาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอ่าเป็นรถสี่จังหวะสองวาล์วนะลูกค้าใครนะที่กำลังหารถน่ารักน่ารักแนวออโต้ขับขี่นะผมแนะนำเลยนะครับผมนะคันนี้นะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ